อ่ะอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็สุขสันต์วันหวยออกแล้วกัน ใครถูกหวยก็ยินดีด้วย แล้วก็มาสั่งคอมผมไปเยอะแล้วกัน วันนี้การ์ดจอ Zotac ทั้งหมดเลยนะครับ มี 4070 Ti 2 เครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้น่า 4060 Ti นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเหลาทีละเครื่องแล้วกัน เอาที่ตู้ปลาเครื่องนี้ก่อนเลยเป็นตู้ปลาหมดเลยว่ะวันนี้ นะครับ อ่ะเครื่องนี้เดี๋ยวลอกตรงนี้ออกแม่งเลยนี่ เพราะว่าลูกค้ารับเองนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าโคราชครับ จบไปที่ขอดูราคาก่อน 38,490 ครับ เป็น Intel Core i5 Gen 13 ครับ 13400F เป็นตัว 10 Core 16 Thread ครับ Turbo 4.6 GHz ครับ แล้วก็ RAM ครับ RAM เป็น 32 GB DDR4 bus 3200 จาก PNY XLR8 เป็น RAM RGB เต็มระบบอย่างนี้ครับ ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม ครับ จากซึนามิครับ ใส่อยู่ด้านบนตรงนี้ อันนี้โลโก้ปั๊มน้ำ อันนี้คือตัวปั๊มน้ำนะครับ อันนี้คือสายน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ตรงนี้นะครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น PG Lighting ครับ B760M DDR4 จาก ASRock นั่นเองครับ Zotac Gaming ครับ GeForce RTX 4060 Ti เป็นตัว8 GB นั่นเองครับ เป็นตัว 2 พัดลมนะ ตามนี้เลยนะครับผม M.2 ตัวนี้ NVMe ครับ 512 GB Read Speed 3,500 เมกความจุก็ 512 GB แต่ถ้าใครคิดว่ายังไม่พอนะครับ ยังไม่พอต่อการเก็บเกมเก็บหนังโป๊อะไรเงี้ย คุณก็สามารถเพิ่มเติมที่แอดมินได้นะครับ เป็น1เทราไบต์เป็น2เทราไบต์ก็ว่ากันไปแล้วกันนะ เพราะว่าเมมบอร์ดตัวนี้รู้สึกว่าจะใส่ M.2 ได้ทั้งหมด 3 ช่องนะครับผม Power Supply ครับ เป็นตัว 800 วัตต์ 80 พัทไว้จากชาวแมนนั่นเอง เคส Tsunami Vision 1262 นะครับ หรือว่าตู้ปลานะครับ สามารถเปลี่ยนไฟได้นะ โดยการกดปุ่มตามนี้นะครับ ปิดไฟ เปิดไฟได้ตามนี้เลยนะครับ จบไปที่ 38,490 นี่เต็มระบบนี้เลยนะ 38,000เองยังถูก เครื่องต่อมาครับ อันนี้เป็นครับมาดู Xigmatek ครับ เครื่องนี้จบไป 59,990 ครับ เป็น Intel Core i5 Gen 13 ครับ 13500 14 Core 20 Thread Turbo 4.8 GHz ครับ แรม 32 GB DDR4 bus 3200 จาก XPG เป็นแรม RGB ก็คือ8 GB คูณ 4 เต็มสล็อตอย่างนี้เลยนะครับ เมมบอร์ดตัวนี้ ASUS Prime B760 M A Wi-Fi DDR4 นั่นเองก็คือบอร์ดตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวครับ ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม จาก Xigmatek Alpha Force O2 นั่นเองครับ มีบอกอุณหภูมิ มีบอกเวลาอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ชอบฟังก์ชันนี้เข้าแอปที่ลงไว้ให้กับ Windows นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้เป็นโหมดอื่นได้ มีให้เลือกประมาณ 20 กว่าโหมด นั่นเองครับ 3 ตอนนี้เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะ อ่ะโอเคครับ M.2 ตัวนี้เป็น NVMe ครับ Kingston 1 TB นั่นเองครับ แล้วก็การ์ดจอพระเอกของเราคือ Zotac Gaming ครับ GeForce RTX 4070 Ti เป็นตัว 12 จิกเป็นตัว 3 พัดลม โอ้โห สวยจัดเต็มระบบอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตัว power supply ครับ 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือเคส Xigmatek Cubic สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยแอปพลิเคชัน หรือ ปรับไฟได้ด้วยรีโมทนะครับ แอปของมันก็คือแอปของเมมบอร์ด เพราะเมมบอร์ดมันมี Aura Sync นั่นเองนะครับ จบเรียบร้อยนะ เคสตัวนี้สวยมากนะครับ ปิดไฟเปลี่ยนไฟได้เลย มือหนึ่งทั้งหมดครับ ต่อมาครับ มาดูเครื่องนี้ครับ 50,970 บาทครับ 50,970 เนี่ย Intel i5 72 ครับ 12 400F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ แรม 32 GB DDR4 bus 3200 จาก XPG ครับ8 GB คูณ 4 เหมือนเดิมครับ ตามนี้เลยเต็มสล็อตอย่างนี้ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น B760 MPG Lighting ครับ ตามนี้ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม จากซึนามิครับ การ์ดจอครับยังอยู่กันที่ 4070 Ti Zotac Trinity นะครับ 12 จิกตามนี้ 3 พัดลมเหมือนเดิมนะครับ ตามนี้เลย M.2 NVMe ครับ Kingston 1 TB เช่นเดียวกันครับ แล้วก็มาพร้อมกับเคสนะครับ เคสตัวนี้ Tsunami Vision 1262 เป็นตัว V2 นั่นเอง โอ้โห เต็มระบบจริงๆฮะ อ่ะโอเค power supply ครับ 800 วัตต์ 80 พัทไว้จากชาวแมนนะครับ จบนะ เครื่องนี้เต็มระบบอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค เปลี่ยนไฟได้ด้วยรีโมททั้งเครื่องนี่รีโมทของมันอย่างนี้ เห็นไหมรีโมทก็เปลี่ยนไฟเล่นได้เลยตามนี้นะครับ ตามใจต้องการนะครับอ่ะโอเคครับ 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มี 38,000 มี 59,000 มี 50,900 อันนี้ผมตีไปทั้ง 60,000 แล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ 59,990 นั่นเองนะครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครมองหาคอมพิวเตอร์นะครับ ติดต่อ BossPC ได้เลยครับ งบเท่าไหร่ งบหมื่นกว่าบาทหมื่นกลางๆ20,000 ต้น 30,000 40,000 50,000 60,000แสนหนึ่งแล้วแต่งบลูกค้านะครับ อยากได้จอสเปคไหนก็ติดต่อแอดมินได้จอแล้วมีให้เลือกเยอะแยะเลย ลองไปดูจอให้หนึ่งครับ ตาหัว Cooler Master MSI อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็น AOC ก็มีนะครับ LG Philips มีหมดนะครับ ตามที่ลูกค้าบัญชามานะครับ จบเรียบร้อยนะ วันนี้ฝากคอมดีๆที่ BossPC ด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ